ถ่ายหน่อย
ตายแล้วตัวนี้อ่ะ
จ้าตรงไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเราลองดูกล่องกล่องที่อยู่ขวามือสุดอ่ะ
ขวามือสุด
ที่มีปุ่มแดงๆเขียวๆอ่ะมีปะ
โน่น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 ขวามือสุดโน่น
เปิดปะ
อันนี้พี่ใช่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ปุ่มเขียวดำลองเปิดกล่องมือหน่อยครับ
นี่ป่ะพี่
ลงอยู่ แล้วปุ่มบนสุดข้างบนนะครับ
เบอร์ on อยู่ครับ
ขึ้นไปอีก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 
นี่
มันมีอะไรทิกมาอีกไหมครับนอกจากสองตัวที่คาดไปกับตัว
คือเมื่อกี้ เมื่อกี้มีน้องน้องเขาเขาไปเปิดไอ้ปุ่มตรงเนี้ย
มีไหม
ที่ห้ามเปิดเนี่ย
อ่าผมพยายามเปิดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ให้ผมแก้ยังไงดีเอ่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
ใครซื้อเบียร์ใครซื้อโซจู
เปิดกล่องที่มีที่มีไฟครับ
เปิดกล่องที่มีไฟ
อ่าเปิดแล้วครับกล่องล่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่เอาไอ้ตัวที่ว่าเอาอะครับเอาลงมา
อ่ะตัวไหนที่ลูกลูกสะกิดตัวที่เท่าไหร่พี่
ที่เขียนว่าเอาอะครับ
เอาลงใช่ไหม
เอาเอาลง
อ่าลงแล้วพี่
แล้วก็เอาอินลง
เอ็นลงครับ
แล้วก็ตัวขวามือสุด
ขวามือสุดลง ลงแล้วครับ
ลงหมดเลย
ครับ แล้วก็ไปเอาตัวล่างข้างบนนะครับเอาลงมา
ตัวตัวตัว
ไอ้ข้างบนอ่ะ
อ๋อข้างบนเหรอ ตัวเนี้ยเหรอ
ครับ
เอาลงให้หมดเลยอ่ะพี่
เอาลง
เริ่มจากตัวเริ่มจากเริ่มจากตัวซ้ายมือสุดอะ
ตัวเล็ก ตัวใหญ่เหรอ
อ๋อ
ตัดแล้ว
ใหญ่ก่อนครับ
ดับดับแล้ว
ตัวใหญ่ลงนะ
มันดับแล้วนี่หว่า
อ่า แล้วก็ไล่ตัวเล็กเลยนะพี่
เอาเทียก่อนเลยเอาครับครับเทียก่อนเลย
ไอตัวนี้มันมีสติกเกอร์ ไออ่า เสร็จแล้วตัวไหนต่อพี่
อ่าครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าจอไอ้เครื่องดำๆอะครับ
โอเคครับพี่ ดับอยู่ครับพี่
ลองกดตัวที่เป็น escape อะครับ
กดแล้วครับ escape ไม่ติดครับ
แล้วตัวขวาครับ
enter นะ ก็ไม่ติดครับ ติด
ปุ๊บ
เนี่ยพี่ ไม่มีตัวหนังสือเมื่อกี้ยังมีขึ้นอยู่เลยตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว
เอาตัวตัวเอาอ่ะเอ้ยตัวเอาตัวเอาใช่เอาตัวใบพัดขึ้นก่อน
ขึ้น ตัวตัวบนหรือล่างพี่ตัวนี้หรือว่าตัวนี้พี่
ใบพัดที่มีปุ่มตรงใบใบพัดนะครับเอาขึ้นเลย
bypass bypass ใช่ตัวนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับมีสามตัว
อ๋อเอาเอาเอาขึ้นสามตัวนะ
ที่ใบพัดใบพัดนะใบพัดนะที่คำว่า
ไฟฟ้า
มี
ใบพัดนะ
ไม่ไม่รู้ไหนบายพาส
เขียนว่า ไว้
อ๋อ ตรงกลางใหญ่สุดเลยเหรออ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาขึ้นนะ
ครับครับ
โทษที
เอาขึ้น
ขึ้นแล้วครับพี่
ผมพยายามจำที่เขาสอนนะทำมาสามรอบแล้วนะ
อ่า
ก บายพาสเสร็จแล้วก็ไปขึ้นข้างบนนะครับ
พี่ถ่ายวิดีโออยู่ปะ
เออถ่ายถ่าย
ขึ้นข้างบนนะ
ผมจำอยู่ผมจำอยู่
ขึ้นแล้วพี่ พี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ให้
ถ่ายอยู่
เริ่มจากตัวขวาไอ้ซ้ายมือสุดนะ
สายตัวใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
เปิดนะ
เปิดครับ แล้วเปิดช้าๆนะ
ทีละตัวนะ
ก็ตัวที่ตัวที่ห้ามก็ห้ามนะ
อ่าตัวที่สองอะห้าม
ตัวที่สองใช่ไหมพี่
ตัวที่สองเล็กอะตัวสองเล็กนะ
ใช่ใช่จะมีปัญหาเอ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 าลงก่อนเอาลงก่อน
อ่าตัวที่
อ่า
แล้วก็ตัวหนึ่งตัวแรกเปิดเลยครับ
สองเล็ก
ตัวหนึ่งก่อนนะ เปิดเลยนะ ตัวนี้นะ
อ่า
ตัวที่ว่ามีปัญหาตัวเปิดครับ
อ่าตัวตัวที่สองเล็กอะห้ามห้ามขึ้น
ตัวที่สองห้ามขึ้นครับ
เออ
ครับ ที่เหลือก็เปิดเลย
แล้วตัวที่กาสีดำอีก
อ่าค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดนะพี่
แล้วตัวที่สีดำอีก
โอเค แล้วตัวสีดำที่คาดเทปมันก็ไม่เปิด
ครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าถ้าแก้ถ้าแก้อะไรแล้วก็ค่อยมาลองเปิดดู
ได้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  ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่หรือไง
ที่หน้าที่หน้าจอหน้าจอหน้าจอครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
มันไม่ขึ้นอะไรเลยพี่
ลองกดอีกทีครับลองกดอีกที
กดอีกทีดิมาแล้วน่ะอ่า
เอาขึ้นอ่าอ่าขึ้นมาแล้ว
มาแล้วไฟเลี้ยงแล้วไฟเลี้ยง
อ่ามันร้องอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อเงียบเงียบแบบ
เงียบเงียบ
ใจเย็นใจเย็น
ไปไป
ตื่นเต้น
ติดป่ะพี่ตา
ที่ตัว escape หน้าตัวหลังไปเลยครับ
คอมติดแล้วพี่คอมติดแล้ว
พี่พูดอีกทีผมได้ยินไม่ชัดว่าอะไรนะ อ่ะขึ้นละ
ไอ้กดที่ escape escape ตัวซ้ายมือสุดอะ
Escape นะ
Escape
กดเลยนะ
ครับกดไปเลยกดไปเลย
กดแล้วครับ
มันจะไปถึงหน้าจอที่มีข้อหนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้อง enter ก่อนทีนึงก่อน อ่า เอ้ยยังไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าไม่ขึ้นวะเมื่อกี้ยังขึ้นเลยอ่ะ
ถอยถอย
นี่อ่ะหนึ่งอ่า static สอง configuration สาม control ใช่ไหมพี่สี่ล็อกห้า about หก
เข้าไปที่เข้าไปที่ control นะครับ
เข้าที่ control พี่ถ่ายอยู่ป่ะ
Control Enter อ่าถ่ายถ่าย
control โอเคครับ เข้าแล้วครับพี่
แล้วมันก็ขึ้นว่าอะไรครับ
มีอ่า turn on and turn off แล้วก็ alarm control แล้วก็อะไรวะเนี่ย
Turn
test อะไรอะ
turn on ครับ
ฮะ
turn turn on
turn on or turn off นะ
turn on ครับ
เข้าแล้วครับ turn on UPS อ๋อ นี่ไงแล้วกด enter ไหมพี่
ครับ
กด enter เข้าเลยนะ
ยืนยันนะยืนยันยืนยันเลย
ต้องกด yes ก่อนนะ เข้า yes
ครับ
yes enter นะ
ครับครับ
ลอง
ลองหน่อยหนึ่ง
ลองทีหนึ่ง
แล้วไงต่อพี่ escape ไหม
แล้วก็ไปที่กล่องกล่องไฟอ่ะ
กล่องไฟกล่องกล่องไหนกล่องนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคิดแป๊บนึง
คิดแป๊บหนึ่งได้พี่
กล่องไฟเอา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 ขึ้น
ตัวเอาเอาขึ้น โอ้โห
ครับ
ขั้นตอนเยอะจัง โอเค
แล้วกลับมาที่เมนูอีกทีครับ
กลับมาที่เมนูอีกทีหนึ่งพี่ถ่ายอยู่นะ
อ่าถอยแล้วไปที่ข้อสามอ่ะถอย
ถ่ายอยู่
ไปที่ข้อสาม
แล้วไปที่ข้อสาม
แบต
bat test เหรอพี่
ครับครับ
bat test enter เข้าไปเลยนะ
ข้อสามที่ตัวที่คอน.
Control อ่ะ
Bat test อยู่นะพี่ เข้า bat test นะ ใช่ไหม
ครับ
เข้าไปแล้วจะมีคำว่า start กับ cancel แล้วก็ bat test result
ไอ้
อะไรของมันวะ
เข้าเมื่อกี้ถอยไปที่หน้าจอครั้งแรกใช่ไหมครับถอยกลับหน้าจอไหม
เข้าที่ไหน พูดใหม่อีกทีนะพี่ว่าอะไรนะ
ถอยถอยถอยกลับไปแล้วก็เข้าที่ข้อสาม control นะ
ครับผม อ๋อ ให้ออกไปที่ control ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ที่ control นะ เดี๋ยวผมออกกันนะ
เอา control แล้ว
อ่า control เข้าไปเลยนะพี่เอาดับอ่ะ
ครับ
ทำไมจอดับอ่ะพี่ จอดับ
ครับ
ไม่ดับค่ะ
แต่คอมไม่ดับ
ไม่
แต่จอดับไปอะพี่
เด็กแม่ไม่รัก
เปิดเลยไหม
ไม่ลอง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 ถอยอีกทีถอยอีกที
กดอะไรพี่ กด escape เหรอ
กดอีกที
ใช่ครับ
พี่นางเขาคือเมื่อวานโทรมา
เมื่อกี้ที่เข้าไปครั้งแรกไปก่อนอะไรบ้างวะ
เมื่อเช้าโทรถามว่าคุณเซฟ
ไม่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 ได้กด
อย่างนะ
ยังไม่ได้กดเข้าไปแค่เข้าเลือกเมนูแต่ยังไม่ได้กดเข้าไป
งานไม่มี ปกติมีของ
ตอนนี้หน้าจอดับ
ลองไปไปกดตัว in อีกทีครับตัว in อ่ะ
เออเลย
In
อ๋อ in นะ
in เข้าไป
เข้าระบบไม่ได้ค่ะฝั่งร้าน
in เปิดนะ ตอนนี้ off อยู่ เปิดนะ
ครับ
ครับ เปิดแล้วครับพี่
เข้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้
จอ
กลับมาดูหน้าจออีกที
อ่ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่ มาแล้ว มาแล้วพี่
แล้วก็ตามอีกทีครับที่ว่าเข้าที่ control นะถอยหน้าจออะ
สักครู่นะพี่ มันมันกำลังโหลดอยู่
อ่ะมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้อง turn on UPS ก่อนนะพี่ ใช่ไหม มันให้ turn on UPS อ้าว เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิด
อืม กด
นึกว่ากดไม่ติดแล้วเดี๋ยวโอเค
กดทีเดียวมันก็ติดแล้ว มันจะช้า
อ่า turn on UPS แล้วพี่
เดี๋ยวรอไฟส้มส้มมันจะเป็นเขียวป่ะ
ส้มอยู่พี่ ส้มอยู่ ส้มอยู่ ยังไม่เขียว success แล้วพี่
โหลดแบตโหลด on bypass
โหลด UP
เอาตัวเอาตัวใบใบพัดลงครับ
ได้ครับ
ตัวใบพัดลงด้วย
อื้อหือเอาลงแล้วครับ
แล้วก็เข้ามาดูหน้าจออีกทีครับ
อ่าหน้าจอครับ
โหลด on bypass UPS
ไม่นายออกไปข้างนอก
โหลด return
แต่แต่ไม่เขียวอะ
ยังพี่ส้มอยู่เลย
นะ
มาเคียวแล้ว
เอาเขียวเขียวแล้วพี่เขียวแล้ว
อ่ะก็ต่อยครับต่อยครับเข้าอีกทีครับต่อยไปให้หมดแล้วก็เข้าที่ข้อสาม
แค่นั้นเลย
control นะ
อ๋อ ไปที่เขา control นะพี่ ครับ
ครับ
แป๊บหนึ่ง
กดทีเดียว กดทีเดียวดิ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก่อน
enter
โอเคครับ เข้าแล้วครับ control แล้วครับมันไม่ติดอ่ะ
ที่กดทีเดียว
เดี๋ยว แล้วมาที่ turn on turn off กับ alarm
ใช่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 ครับ
เข้าที่อะไรพี่ turn on turn off นะ
ครับ
โอเค แล้วก็ turn off UPS กับ turn on UPS อะไรวะเนี่ย bypass มีสองอันอันอันบนกับอันล่างพี่
Turn on turn on UPS นะครับ
Turn on
turn on ก็ลง UPS bypass นะ
นะ ลง
เข้าแล้วพี่
ครับ
yes นะ
Turn on turn on นะ
ครับผมกด yes นะ bypass ด้วยนะ
ครับ
yes โอเคครับ เข้าแล้วครับ
เป็นสีส้ม
แล้วมันขึ้น turn on turn off เหมือนเดิมมาเมนูกลับมันเก่า แล้วก็ alarm control แล้วก็แบต test
test ไปก็ test ไปแล้ว ตัวใบพัดเอาลงแล้วใช่ไหมครับ
บายบายพาสเอาลงแล้วครับพี่ เดี๋ยวตัวขวาสุดยังไม่ได้เอาขึ้น
ขวาสุดลองขวาสุดขึ้นดูครับ
ได้ครับ ขวาสุดเอาขึ้นดู
ปิน
ตรงนี้นะพี่นะ โอเคขึ้นแล้วพี่
ครับ แล้วลองทำทำมาอีกทีครับ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวเข้าไปที่ control นะ
อ่า
เข้าที่ control ใหม่นะพี่
ครับ
control แล้วก็ turn on turn off ใหม่นะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่ turn on UPS นะ ถูกต้องไหมพี่
ครับครับ
อ๋อ แล้วมาที่ yes นะ
อ๋อ
ครับ
โอเคพี่
อ๋อไม่รอพี่เหรอ
yes แล้วพี่
รอไฟเขียว
พี่ยังคอมไม่ได้เลยเนี่ยเน็ตไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น <laughs> ขอตัวนี้ใช่ไหม
อ่าเขียวแล้ว
อ่ะเขียวแล้วพี่ เขียวแล้ว
ไอ้ตรงหน้าจอคอมอะลองต่อยกับหน้าจออีกทีครับ ที่มันขึ้นค่าโหลดไหมค่าไอ้พวกแอมพวกไอ้อะไรก็มาของมันอะ
ตรงไหนนะพี่
ที่หน้าจอหลักเมื่อกี้ครับ
น่าจะ
เอสเคต่อไปครับ
Escape นะ Escape โอเค
ให้แคบเออ อ่า
อ่ามันจะขึ้นเป็นโวลต์สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า แล้วก็ที่ตัวโหลดอะไรนะ
อ๋อ load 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 สิบสองเปอร์เซ็นต์พี่
สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแสดงว่าโหลดแล้ว แล้วตัวอื่นนะครับ
ตัวแบตเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วก็
สี่สิบสี่ min minute อะไรเนี่ยสี่สิบสี่
มีครับ
minute อะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้
ตัวตัวซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือ O ทับ P เหรอพี่ หรือ I ทับ
ครับ
P
ทั้งสองตัวเลยอะ
O ทับ P มันขึ้นสองร้อยสามสิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์ห้าจุดสองแอมป์
ค่าขีดอะไร ร้อยสามสิบ ครับ
ห้าจุดสามแอมป์ละ แล้ว I ทับ P มันขึ้นสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์ห้าจุดสามแอมป์
น่าน่าจะได้แหละ มันร้องอีกไหมครับ
ไม่ร้องนะ
ไม่ไม่ลองแล้วพี่
แต่ว่าใช้
อินเทอร์เน็ตใช้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลงข้อมูลไปที่เครื่องเขียนละ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อ๋อ ตอนนี้โอเคยังพี่
โอเค โอเคละ
เคลียร์แล้วนะ โอเค
แต่โอแต่ไม่โอเคอะ
แล้วแล้วเออพี่รู้ไหมทำไมอินเทอร์เน็ตเขาเข้าไม่ได้อะ
อินเทอร์เน็ต
อืมอืมอืม
อันนี้ผมผมไม่แน่ใจในอินเทอร์เน็ต
เอาเข้าได้แล้วนี่เนี่ยเนี่ยเข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วนะ เข้าได้แล้วครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ลองที่เข้าเว็บไซต์ดูดิ
เข้าได้ ขึ้นตัวเนี้ยเข้าได้แล้วมาพี่ stop ยังอ่ะ พี่ขอบคุณ
ครับครับ.